ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ทีมในฝันส่องไลน์อัพแมนยูหากเติมสี่แข้งเดือนมกราคมส่องไลน์อัพในฝันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากได้สี่แข้งดังเข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทัพของรูเบน อโมริมกำลังอยู่ในช่วงภาวะวิกฤตหลังหล่นมารั้งอันดับที่ สิบสี่ ของตารางแล้ว หลังจากเกมล่าสุดเปิดรังแพ้นิวคาสเซิลศูนย์ต่อสองและมีแต้มห่างจากโซนตกชั้นอย่างอิปสวิชเพียง เจ็ด คะแนนเท่านั้น จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ปีศาจแดงจำเป็นต้องเดินหน้าเสริมทัพอย่างเร่งด่วนในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้เพื่อพลิกสถานการณ์กลับมาให้ได้ อาโมริมชนะเพียง สี่ นัดจาก สิบเอ็ด เกมแรกที่คุมผีแดง นอกจากนี้พวกเขายังมีปัญหาในเกมรุก เนื่องจากยิงประตูไม่ได้มา สาม นัดหลังสุด ซึ่งกุนซือชาวโปรตุเกสเคยออกมายอมรับไว้ว่าอยากรับงานในช่วงซัมเมอร์มากกว่า เพราะจะทำให้เขาได้มีการซื้อขายนักเตะด้วยตัวเอง เวลานี้แมนยูมีข่าวพร้อมโละหลายแข้งออกจากทีม ซึ่งหนึ่งในนั้นคือมาคัส แรชฟอร์ดที่น่าจะหมดอนาคตในยุคของอโมริมเรียบร้อย โดยมีปารีสแซงต์แชร์กแมงแสดงความสนใจอยู่ ขณะที่ผู้เล่นขาเข้าแมนยูก็มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายแข้งดังโดยเดอะซันสื่ออังกฤษได้คาดการไลน์อัพ หากได้ตัวสี่แข้งทั้งบรูโน่ กิมาไรส์ อัลฟองโซ เดวิส ดานี่โอโม และวิกเตอร์โยเคเรส เข้ามาเสริมทัพตลาดหน้าหนาวนี้ ระบบ สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตูอังเดโอนาน่า ในตำแหน่งผู้รักษาประตูยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลง อังเดโอนาน่าลงเฝ้าเสาเป็นมือหนึ่ง กองหลังเลนี่ โยโร มัตไทเดลิก ลิสโดมาติเนส ในตำแหน่งกองหลังอโมริมยังคงใช้ผู้เล่นชุดเดิมในทีม หลังมีตัวเลือกให้ใช้งานอยู่เพียบ และจะไม่มีการซื้อใครในตำแหน่งนี้มาใหม่ กองกลางอามาเดียโล บรูโน กิมาไรส์ ค็อบบี้ ไมนู อัลฟอนโซ เดวิส ขยับมาในตำแหน่งแดนกลางแมนยูน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุด โดยเฉพาะวิงแบ็กฝั่งซ้ายที่เป็นจุดบกพร่องของแมนยูชุดนี้ และจะได้อัลฟองโซ เดวิส จากบาเยิร์นมิวนิกมาอุดรูรั่วในจุดนี้ ขณะที่คู่มิดฟิลด์ตัวรับจะมีบรูโน กิมาไรส์จากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเข้ามาจับคู่กับค็อบบี้ ไมนู ทดแทนแข้งวัยเก๋าอย่างกาเซมิโร่และคริสเตียน เอริกเซน กองหน้าบรูโน่ แฟร์นันด์ ดานี่โอโม วิกเตอร์ โยเคเรส ส่วน สาม แนวรุกจะมีดานี่โอโมมิดฟิลด์จากบาร์เซโลนาที่ล่าสุดกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นเรียบร้อย แถมด้วยวิกเตอร์โยเคเรสกองหน้าจากสปอร์ติ้งลิสบอนที่อโมริมต้องการดึงมาร่วมงานกันอีกครั้ง ลดบาดแผลศึกแดงเดือด ห้าข้อแมนยูสมควรพิจารณาเกมปะทะลิเวอร์พูล ถึงตอนนี้หลายคนฟันธงล่วงหน้ากันแล้วว่าแมนยูไม่แคล้วโดนยำใหญ่แน่ในเกมหน้าที่พวกเขาจะต้องบุกไปเยือนลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์ เป็นเรื่องช่วยไม่ได้ที่ใครต่อใครต้องคิดในทางอกุศลแบบนั้นในเมื่อผีแดงแพ้รวดในสี่เกมหลังโดยโดนสอยตะข่ายบานตะไทยแถมสามเกมหลังพวกเขายิงประตูไม่ได้เลยแม้แต่เม็ดเดียวจากผลงานดังกล่าวกองเชียร์เรดอาร์มี่จึงพากันหนาวๆร้อนๆเป็นธรรมดาเนื่องจากลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกมีเกมรุกที่จัดจ้านเกินห้ามใจแถมพวกเขาเคยเปิดแอนฟิลด์ฆาตกรรมโหดทีมคู่ปรับมาแล้วด้วยสกอร์ เจ็ดต่อศูนย์ นอกจากนี้แมนยูไนเต็ดไม่เคยบุกไปชนะที่แอนฟิลด์นาน เก้า นัดแล้วนับตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันสิบหก โดยพวกเขามีผลงานเสมอ สี่ นัดและแพ้ ห้า นัดแถมยิงได้แค่ประตูเดียวและเสียไปมากถึง สิบแปด ประตู ด้วยเหตุนี้ผีแดงจึงต้องพยายามหาทางคว้าผลลัพธ์ในเกมแดงเดือดให้ได้โดยเฉพาะการมองถึงหนึ่งแต้มเป็นอย่างน้อยในเมื่อทั้งสองทีมมีฟอร์มที่ต่างกันสุดขั้วและนี่คือ ห้า วิธีที่อโมริมสมควรพิจารณาก่อนพาทีมทำศึกนัดสำคัญวันอาทิตย์นี้ หนึ่ง ส่งสองกองกลางลงบู๊ในเกมแพ้นิวคาสเซิลคารังแมนเต็ดปราศจากทั้งบรูโน่แฟร์นันด์และมาเนลอูกาเต้ที่ติดโทษแบนโดยกุนซือโปรตุเกสเลือกส่งกาเซมิโร่กับคริสเตียนเอริกเซนลงสนามผลปรากฏว่าสาลิกาดงยิ้มหวานเนื่องจากสองกองกลางของทีมเจ้าบ้านไม่มีพละกำลังมากพอในการวิ่งสู้ฟัดจนส่งผลให้ปีศาจแดงโดนสอยตะข่ายไปสองตุงในครึ่งแรกก่อนแพ้ไปด้วยสกอร์ดังกล่าวฉะนั้นแล้วเกมที่แอนฟิลด์ในวันอาทิตย์นี้อโมริมไม่จำเป็นต้องคิดอะไรให้พิสดารพันลึกเหมือนหลายๆเกมที่ผ่านมานอกจากส่งดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสและอุรุกวัยลงเล่นเป็นตัวจริงเนื่องจากทั้งสองมีพละกำลังที่จะวิ่งมากกว่าทั้งมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลและเดนมาร์กอย่างแน่นอน สอง อย่าทิ้งขว้างไมนู ในเกมบู๊กับสาลิกาดงอโมริมถอดค็อบบี้ไมนูออกไปเป็นตัวสำรองเนื่องจากดาวเตะหนุ่มยังเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาไม่ได้แถมถูกกูรูวิจารณ์ถึงการเล่นที่ครองบอลนานเกินไปจนก่อให้เกิดความผิดพลาดอย่างไม่บังควร อย่างไรก็ดีด้วยเหตุที่โจชัวเซิร์กซีปั้นเกมแทนแฟร์นันไม่ได้อย่างที่อโมริมคาดหวังสุดท้ายกุนซือหนุ่มจึงตัดสินใจแก้ลำทันทีตั้งแต่ครึ่งแรกโดยการส่งไมนูลงเล่นแทนดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ นับจากนั้นแมนยูไนเต็ดก็มีเกมที่ดีขึ้นและเดินหน้ากดดันทีมอีสานได้อย่างชัดเจนโดยเฉพาะในครึ่งหลังหากแต่เกมรุกของพวกเขายังขาดชั้นเชิงจึงไม่อาจพังประตูได้นานสามเกมติดต่อกันแล้ว ด้วยเหตุนี้ไมนูจึงเป็นกองกลางอีกรายที่สมควรได้ออกสตาร์ทเกมแดงเดือดเนื่องจากเขามีความสดที่จะวิ่งได้ตลอดทั้งเกมอย่างที่แกรี่เนวิลอดีตกองหลังผีแดงลงความเห็นว่าทีมอาสูรจำเป็นต้องส่งนักเตะที่สามารถวิ่งได้ตลอดลงบู๊กับลิเวอร์พูลซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นทีมที่ขยันวิ่งสร้างปัญหาให้กับทีมคู่แข่งแบบไม่หยุดกระทั่งทำให้พวกเขามีโอกาสทำประตูในแต่ละเกมอย่างมหาศาล สรุปง่ายๆก็คือแมนเต็ดจำเป็นต้องอาศัยเด็กปั้นวัย สิบเก้า ปีให้ช่วยวิ่งพล่านทำลายเกมรุกของทีมเจ้าบ้านร่วมกับอูกาเต้ซึ่งอาจเป็นการลดพิษบาดแผลในเกมแดงเดือดให้กับทีมเยือนได้ไม่มากก็น้อย สาม ปรับโฉมวิงแบ็กเนวิลลงความเห็นถึงระบบ สาม สี่ สาม ของอโมริมว่าไม่เป็นผลดีต่อผีแดง เนื่องจากพวกเขาไม่มีนักเตะที่สามารถเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กได้อันเป็นพื้นฐานของมาการเล่นในรูปแบบหลังสาม ปฏิเสธไม่ได้ว่าระบบของอโมริมจำเป็นต้องมีวิงแบ็กที่สามารถวิ่งขึ้นลงทำเกมรุกและรับได้ตลอด เก้าสิบ นาที แต่สำหรับนูแซมาซาอุยและดิโก้ดาโลไม่ได้ช่ำชองกับการต้องรับผิดชอบบทบาทดังกล่าวทั้งคู่ โดยเฉพาะการเสริมเกมรุกที่ย่ำแย่ เมื่อเป็นอย่างนี้อาโมริมจึงจำเป็นต้องคิดใหม่ทำใหม่ด้วยการกลับไปใช้งานอามัดเดียโลให้ทำหน้าที่เป็นวิงแบ็กด้านขวาอีกครั้ง อย่างที่เขาเคยทำมาก่อนแล้ว แต่เน้น rotation เป็นหลักกระทั่งมาจบที่ดาโลกับมาซาอุย และที่แน่ๆปีกทีมชาติไอริโคสมีความมุ่งมั่นและทุ่มเทที่จะวิ่งขึ้นลงทางกราบขวาได้ แถมเขาพร้อมทำประตูให้ทีมได้เช่นกันหากโอกาสเปิดกว้าง สี่ เชื่อมั่นโยโร นอกจากระบบหลังสามจะสร้างปัญหาให้ผีแดงอย่างมหาศาลแล้ว ถึงตอนนี้อาโมริมยังวางตัวนักเตะในตำแหน่งสามเซนเตอร์ฮาล์ฟได้ไม่ลงล็อกสักที ดังจะเห็นว่าเขาเปลี่ยนหน้านักเตะแทบทุกเกม ต่อกรณีดังกล่าวถือเป็นเรื่องช่วยไม่ได้เหมือนกันเนื่องจากจะว่าไปแล้ว แมนยูไนเต็ดไม่มีกองหลังคนไหนที่พร้อมเล่นในระบบหลังสามเลยสักคน รวมทั้งลิสโดมาติเนสด้วยที่ซีซั่นนี้มีฟอร์มออกทะเลอย่างเห็นได้ชัด ไม่เพียงแค่นั้นแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ช้าเป็นเรือเกลือ ขณะที่มัตไทเดลิกก็อุ้ยอ้ายไม่เหมาะกับเกมในพรีเมียร์ลีก จะมีก็แต่เลนี่โยโรที่พอจะมีความคล่องแคล่ว แต่ปัญหาคือเขายังอ่อนประสบการณ์ จะอย่างไรก็เถอะในเกมที่ต้องรับมือกับแผงรุกที่มีความเร็วสูงของลิเวอร์พูล อาโมริมจำเป็นต้องให้ความเชื่อมั่นในตัวกองหลังเฟรนช์แมนด้วยการส่งเขาลงเล่นเป็นตัวจริง แม้อาจไม่ได้ช่วยอะไรทีมมากนัก เนื่องจากข้อเท็จจริงคือผีแดงพึ่งพาใครไม่ได้เลย ในบรรดากองหลังชุดนี้ แต่อย่างน้อยพวกเขาสมควรมองหาเซนเตอร์ฮาล์ฟที่มีความคล่องตัวเอาไว้ก่อน ห้า เสี่ยงกับแรชฟอร์ดจาก ห้า เกมที่อโมริมไม่ส่งมาคัสแรชฟอร์ดลงเล่น พวกเขาแพ้ไปถึง สี่ เกมและชนะแมนซิตี้เกมเดียวในนัดแรกด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง ซึ่งถือเป็นเรื่องที่พลิกความคาดหมาย เนื่องจากอามัดซัดประตูชัยในช่วงทดเวลาพาทีมแซงชนะเรือใบสีฟ้าได้ถึงเอติฮัดสเตเดียม จากฟอร์มที่เลวร้ายของทีมหากอโมริมไม่มีอคติมากจนเกินไป เขาจำเป็นต้องยอมรับความจริงว่าทั้งเซิร์กซีและลาสมุทฮอยลุนสองกองหน้าไม่มีทีเด็ดมากพอที่จะเนรมิตชัยชนะให้ทีมได้แน่นอนว่าแรชฟอร์ดโดน drop เนื่องจากเขาเองก็มีฟอร์มที่เหลวแหลกมานานแล้วเช่นกัน แต่ถึงอย่างนั้นเขาเป็นกองหน้าที่มีความเร็ว และจุดแข็งตรงนี้สามารถเป็นประโยชน์ต่อผีแดงได้ในการเล่นเกมโต้กลับ จึงกล่าวได้ว่าอโมริมไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วนอกจากต้องลองเสี่ยงใช้งานแรชฟอร์ด ซึ่งไม่แน่ว่าเขาอาจเป็นตัวโจ๊กให้ทีมก็เป็นได้ เนื่องจากแมนยูไนเต็ดณชั่วโมงนี้ไม่มีอาวุธชิ้นไหนที่จะหักปีกหงแดงได้อีกแล้ว นอกจากนี้อโมริมสมควรเลือกใช้บริการจากอาเลโดกานาโชอีกรายเนื่องจากปีกอาร์เจนไตน์มีความเร็วเช่นกัน แม้ซีซั่นนี้เขาจะมีฟอร์มที่ตกลงไป สิบเอ็ด นักเตะผีแดงที่น่าจะเป็น ผู้รักษาประตูอังเดร โอนาน่า กองหลังเลนี่โยโร มัตไทเดลิก ลิสโดมาติเนส กองกลางอามัดเดียโล มาเนลอูกาเต้ ค็อบบี้ ไมนู นุแซมาซาอุย กองหน้าโบโนแฟนัน มาคัตแรชฟอร์ด อาเลฮันโด กานาโช อยู่หรือย้ายร้านภูเมืองผู้ดีอัปเดตเรททีมใหม่มาคัส แรชฟอร์ด แรชฟอร์ดซอท่าหมดอนาคตกับแมนยูไนเต็ดหลังถูกรูเบน อาโมริมกาชื่อทิ้งนาน สี่ เกมติดต่อกัน ก่อนที่กุนซือโปรตุเกสจะใส่ชื่อเขาเป็นตัวสำรองในเกมล่าสุด นัดต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด อย่างไรก็ดีแรชฟอร์ดไม่ถูกส่งลงสนามโดยปีศาจแดงมีผลงานย่ำแย่ต่อเนื่องกับการแพ้สาลิกาดงคาบ้าน สองต่อศูนย์ เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม ในช่วงที่ถูกตัดขาดจากทีมแรชฟอร์ดให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าพร้อมย้ายสโมสรเพื่อความท้าทายใหม่ และเชื่อกันว่าผีแดงพร้อมขายเขาเพื่อรับทรัพย์ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์ ต่อกรณีของดาวยิงอังกฤษเมลิซาเลดดี้นักข่าวสาวของสกายสปอร์ตชี้ว่าเป็นเรื่องยากที่แรชฟอร์ดจะได้ย้ายสังกัดในช่วงปีใหม่ เนื่องจากเขามีค่าแรงก้อนโตแถมฟอร์มการเล่นก็ตกต่ำ กระนั้นก็ดีสกายเบ็ดคลอดอัตราต่อรองทีมใหม่ในเดือนมกราคมของแรชฟอร์ดออกมาอีกรอบเมื่อ สามสิบเอ็ด ธันวาคมดังนี้ บาร์เซโลนา สองต่อหนึ่ง สโมสรในลีกซาอุดิอาระเบีย เก้าต่อสอง เปแอสเช สิบเอ็ดต่อสอง อาร์เซนอล เจ็ดต่อหนึ่ง สโมสรในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์หรือเชลซี สิบแปดต่อหนึ่ง บาเยิร์นมิวนิก ยี่สิบต่อหนึ่ง เรอัลมาดริด ยี่สิบสองต่อหนึ่ง ยูเวนตุส หรือนิวคาสเซิล ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง เอซีมิลานหรือแมนซิตี้ สามสิบสามต่อหนึ่ง ลิเวอร์พูล ห้าสิบต่อหนึ่ง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ